ดีวันนี้จะไปเล่นทารอนแค่นั้นแหละไปละ พอดีอีกตัวหนึ่งมันไม่เล่นด้วยก็เลยอย่างเงี้ยแหละ ใครก็ได้ที่รู้จักเราส่งมาอีฟให้หน่อยหรือตัวอะไรก็ได้ นะ มีเสียงตัวประหลาดเข้ามาในห้องด้วย แย่จัง โอ้กวน ทุกคลิปจะอัดสั้นๆแต่คนละคลิปนะขี้เกียจอัดเยอะ ไม่ว่าจะเรียนหนังสือด้วยหรือไม่ได้อัด ให้เพื่อนมาตรงนี้แป๊บโทรศัพท์ หนีไป โดน ปกติเขาไม่ตีกันงี้นะเฮ้ย
เจอตัวมึงห้ามซื้อปืนมาเล่น
เอาล้มไปแล้ว มันจะจัดการตัว support เราก่อน
ไปรษณีย์
เพื่อนไปล้มไม้อย่างนั้นทำไม เอ็งล้มบีด แตก
เ
เฮล
yellow
หนีไปหนีไป
ไม่หักฟ้ามันใส่ยังไง จะนำให้ซื้อปืน
ถ้าช็อตสุดขีดนี่แบบร้องไห้นะเนี่ย เยี่ยมเพื่อน วิ่งก่อน มันจะจัดการตัว support เราใช่ไหมเนี่ย คือถามว่าทำอย่างนี้ work ไหม มันไม่ work อะมันเก็บตังค์จากเรา แพทยา เยี่ยมรับแทน หน้าแหกไป
คุณบอกว่าเป็น
เอา
แบ็ค อย่าลืมมันห่อได้ไม่เป็น
เอ้ย
ได้ว่าอย่าลืม เอเอเอ เอ
เลือดไม่เต็มอย่าไปช่วยเพื่อนนะเด็กๆจำไว้
แบ็ค แบ็คแบ็ค
อ้าย เออ เพื่อนมาสตันอย่างนั้นอยู่จะไปทำอย่างนั้นทำไม เงืดเลย สวัสดีครับ What?
ติ๊กตอกติ๊ก
ถามว่าผมเล่นอย่างนี้ดีไหมไม่ดี ฮิวฉันก่อนเถอะ ไปเพื่อนไป มันยิงใส่เราทีมเราใช่ไหม เอ้ย เอาคิงดิ ไม่ใช่ขอโทษเพื่อนฉันไม่ตั้งใจ เพื่อนก็เล่นเป็นแหละแต่รอเสริมผิดจังหวะไปด้วย แย่แล้ว
เกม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 
เอ้ย มันตีแกแกรอซ้อน
ไม่กล้า
กันให้มันไปหาคิง อะไรใครจะอะไรมาให้ เอาไอ้จอยมาช่วยแป๊บ ทีมใครตายก่อนทีมเราตายก่อน ไม่ ทำไม ทำไม ว่าทีมเรามันทำอะไรอยู่ What โอ้ยทีมเราอีเวท ไล่มันตั้งนานไม่ตาย อ๋อหันใหม่ครับหันใหม่
Yellow.
แล้วมันได้ยอดเยี่ยมเลยนะวัดมันทำอะไรทำไมได้ยอดเยี่ยม ต้องเคลียร์กับมันแล้วเนี่ย เล่นอะไรของอยู่
เอา What? What?
คุณเล่นอะไร มานี่เลยมาเคลียร์ จบแค่นี้ก็แล้วกัน
What the fuck?